บิ๊กต่อเผย ยกเลิกทรงผมสามขาว เหตุชุดสืบชายแดนใต้ตกเป็นเป้า หลังปลอมเป็นพระได้อย่างเดียว กรณีข่าวเตรียมยกเลิกระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการปฏิบัติตนของข้าราชการตำรวจ เมื่อแต่งเครื่องแบบ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เคยกำหนดให้ข้าราชการตำรวจชายตัดผมสั้นขาวสามด้าน โดยด้านบนยาวไม่เกินสามเซนติเมตร เปลี่ยนเป็นผมด้านบน ความยาวไม่เกินห้าเซนติเมตร ด้านข้างและด้านหลังความยาวไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร ล่าสุดพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า การปรับเปลี่ยนเรื่องระเบียบทรงผม สืบเนื่องมาจากนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกท่าน ที่ให้ผู้บังคับบัญชาลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม เพื่อเป็นของขวัญกำลังใจให้กับตำรวจชั้นใต้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ สิ่งที่ตนเก็บข้อมูลมาตั้งแต่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ภาพสะท้อนของน้องๆ เด็กๆ ระดับผู้ใต้บังคับบัญชา การที่ได้ลงไปจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ ทำให้เห็นปัญหาเรื่องทรงผมว่า ที่พวกเขาไว้ทรงผมตามระเบียบ กลายเป็นตัวชี้เป้าให้ผู้ก่อเหตุไม่สงบ ฉะนั้นตนเองได้มีโอกาสมารับตำแหน่งตรงนี้ จึงอยากจะทำเป็นนโยบาย ถือว่าเป็นการ top up ไม่ใช่ top down อ้างอิงจากความเป็นจริงของเด็กๆ ซึ่งสิ่งที่ตนเองทำไม่ได้เป็นความคิดเฉพาะตัวเอง แต่เป็นการพูดคุยระดับผู้บังคับบัญชาทั้งหมด ที่มองเห็นความสำคัญของน้องๆ ความสำคัญในการทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ฉะนั้นในพื้นที่พิเศษ เช่น สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนี้ไป ทรงผมไม่ควรกลายเป็นเป้าของผู้ประสงค์ร้าย และผู้ที่ทำหน้าที่สืบสวนเช่นกัน การที่จะไว้ทรงผมลักษณะดังกล่าว เจ้าหน้าที่ชุดสืบ ถ้าจะปลอมตัวเป็นได้อย่างเดียวคือ ปลอมเป็นพระปลอม เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ในส่วนหน้างานต่างๆ ระเบียบมีกำหนดอยู่แล้ว กลุ่มใดๆที่อยู่ในภารกิจพิเศษไม่ได้อยู่ในพื้นที่เฉพาะ แต่ยังคงเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติ ฉะนั้นทุกอย่างเปลี่ยนตามภารกิจ ซึ่งเด็กๆก็รู้อยู่ว่าภารกิจใดควรจะไว้ทรงผมแบบใด ซึ่งจริงๆแล้ว สิ่งนี้ตนอยากให้เป็นของขวัญวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ แต่ไม่อยากให้ประเด็นเรื่องทรงผมเป็นเรื่องที่พิเศษมากนัก สิ่งที่อยากให้มุ่งคือเราได้ปรับประยุกต์จากการลงไปสัมผัสปัญหาอุปสรรคของน้องๆในพื้นที่ จากนี้ไม่ใช่เพียงการไปตรวจเยี่ยมเท่านั้น แต่ต้องเอาปัญหามาแก้ไข ถือเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกท่าน